อันนี้นึ่งเห็ดนะคะทุกคน เห็ดนั่นแหละ คันตะแรนนะคะ เห็ดมันปูดำ ผักก็มีแค่นี้แหละ มาด้วยจ้ากินด้วยกันกินส้มตำ ใส่กุ้งแล้วก็ใส่ปลาหมึกลวกนะคะ สวัสดีจ้าท่านผู้ชมสวัสดีจ้าเพื่อนๆทั้งหลายชาวไทยชาวลาวชาว YouTube เพื่อนๆ เอฟ ซี ทั่วโลกเนาะแต่เนาะที่เป็น เอฟ ซี กันล่ะ ที่เป็น เอฟ ซี ใหม่ทั้งบ้านได้เป็นก็มาได้จ้าเด้อมา เป็นเพื่อนกันเนาะแต่เนาะเป็น เอฟ ซี กันกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันเนาะแต่เนาะ เป็นกำลังใจให้กันและกัน เบิ่งซะก่อนจากสามนาทีสี่นาทีค่อยยังกดได้จ้ะเด้อ แต่ที่สำคัญก็อย่า อย่าอันกดก่อนหรือว่าอัน อย่าอย่าฝากช่องอย่ากดหนึ่งอย่าบวกหนึ่ง บ่ต้องเขียนมาจ้ะให้เขียนคอมเมนต์ที่ว่ายายามื้อนี้ยายากิน ขนมจีนเนาะจ้ะเนาะขนมจีนกับอันส้มตำก็คอมเมนต์มา ตรงนี้จ้ะตรงตรงกินขนมจีนกินส้มตำนี่เนาะจ้ะเนาะอย่าว่าอัน มาเป็นกำลังใจให้กดติดตามแล้วเด้อฝากฝากช่องในเด้ออย่าว่าเด้อจ้ะเด้ออย่าว่าแบบนั้นมัน มันเป็นสแปมมัน มันออกแม่จ้ะฮอดมื้อหน้ามามันก็ออกแม่มันเจ้าสิกดให้แล้วมันก็ออก มันก็ออกจากกันเนาะจ้ะเนาะ ก็เบิ่งซะก่อนจักสามนาทีขึ้นไปเด้อแต่เด้อจังกดให้กันเนาะจ้ะเนาะมาเด้อจ้ามากินนำกัน ตำส้มตำ ส้มตำกุ้งกับปลาหมึกลวกเนาะจ้ะเนาะลวกใส่กัน แล้วก็ขนมจีน แล้วก็มีเห็ดนำจ้ะมีเห็ด เห็ดหนึ่งเห็ด เห็ดมันปูดำ กินกับส้มตำเนาะจ้ะเนาะ แซ่บแซ่บมาเด้อจ้ะมาเด้อมาเด้อทุกคน อันนี้ก็หัวหอม หัวหอมแดงเลย มาจ้ามากินน้ำกัน ศูนย์เจ็ดหกเจ ตัวใหญ่หั่น แล้วก็ใส่เบอร์หนึ่งหันโทร
ศูนย์เจ็ดหกจี
เจ ตัวเจ มาจ้ามาจ้ามาจ้าทุกคนมากินข้าวนำกันมาจ้า
Hejsan, vad heter det? Jag var och sökte här om försörjningsstöd eh, ja, från gårdagen då. Förlåt, och sen, ja,
เอาบอล
var
ขึ้นไปเว้าเทิงบ้านได้บ่
jag skulle bli utbyggd, utbyggd genom tre arbetsdagar. Så
มาเลยจ้ะทุกคนมากินข้าว
med sin
ลูกชายมาหามื้อนี้ลูกชายมาเยี่ยม
Så jag hade själv inget
เว้าโทรศัพท์วากๆอยู่
Så när jag ringde upp min styvpappa, pappa, min styvpappa och vi gav numret till mamma så vi, och jag skulle, ja, ringa upp er. Min mamma då som jag förstår pappa hemma i Stockholm och jobbar.
บ่กินหยังดอกยายากินแต่นี่ล่ะส้มตำ
Så det så här jag tänkte. Ah, ja, precis. Det står så här. Gång hade de ja, det här numret, det meddelande och nummer.
มันเว้า ภาษาสวีเดน
Ah, förlåt, jag, jag förstår inte riktigt. Liksom, ja.
ไทบ้านเราคือสิบ่รู้จักดอกเนาะจ้ะเนาะ
Vänta, kan jag, kan. Vad har jag kommit till? Förlåt. Ja, nittiotvå tjugofem. Uh, sextiotre tio. Uh, Watcharapong Chaikebab. Uh, Rickard, styvpappa. Styvpappa Rickard.
Um, ja, alltså jag har inga telefoner just nu för jag kommer inte riktigt överens med mina föräldrar.
มาจ้ะมาจ้ะมากินน้ำกัน
Mina telefoner och det blir hemskt när jag ska ringa och fråga dem.
กุ้งตัวใหญ่ๆ
Ja, det är antingen på, på det här numret eller på pappas telefon.
ปลาหมึกน้อยจ้ะ
Ja, eller på min pappa, någon av dem. Blir det. Men jag, jag känner när jag är lite illa så jag ska jag kommer. Så, ja, jag ska bara vara på mig där jag hämtar telefonen. Jag får bo någonstans. Jag har varit i Stockholm, ja, nu och ja, skulle jobba men jag fick skicka ner från på ett arbetscentrum i en månad. Så jag tänkte jag ska vara här nere. Ja. Okej, men okej. Ja, men vad fint. Tack. Detsamma. Hej.
มาจ้ะมาจ้ะกินข้าวนำกัน สะระแหน่ ลืมว่ามีกล่องอยู่ <laughs> ลืมว่ามีกล่องอยู่พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ไว้ส่ำนี้สักก่อนนะจ๊ะเด้อขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่ง ขอให้พี่น้องทั้งหลายจงโชคดีมีความสุข ประสบความสำเร็จคิดสิ่งใดขอให้ได้สมดังใจปรารถนาเด้อจ้ะเด้อบ๊ายบาย